ว่าจะขยายผลิต
นะครับ ถ่ายเก็บหลักฐานไว้เดี๋ยวหมด
การขยายการผลิตเพื่อส่งออกตลาดภายนอก มีการใช้สารเคมีและยาฆ่าหญ้าเพิ่มขึ้นนะคะ
มีแฟลชมองไม่เห็น
ที่สำคัญค่ะชุมชนแห่งนี้ขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้มีการบุกรุก
นี่
ทำไมเนี่ยต้องถ่ายไว้
ป่าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และนอกจากที่ป้ายที่ 30 นี้นะคะ
ไม่เข้าใจเลยเนี่ยงง
ยังมีอีกหลายพื้นที่ค่ะที่ถูกบุกรุกป่าในบริเวณลุ่มน้ำปายและแม่น้ำของ
เป็นวิทยามานี่
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแม่น้ำสำคัญ
นั่งตักแล้ว โอ้โหไม่แล้วหมูเหมือกินเถอะ
ที่หล่อเลี้ยงป่าสักแห่งนี้นะคะ ยังมีอำเภอปายและอำเภอดอยพัฒนาด้วยที่ถูกบุกรุกเพื่อทำพื้นที่ทาง
นั่งกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด
เนี่ยให้ใครต่อเลยนะสิ
การเกษตร นอกจากจะทำให้ธรรมชาตินั้นเสียสมดุลไปแล้วนะคะ
มีใครเปิดไฟ
ยังทำให้เกิดดินเสียแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยติดตามจากคุณไผ่ศรีบุญ
เมื่อวานก็ซื้อ ไปแกง
ชาวไทยภูเขาสองคนนี้กำลังเตรียมเดี่ยว
เหลือง
ในฤดูฝนบนภูเขาสูงเขตตำบลแม่เฮียอำเภอปาย
ไม่
เมื่อหลายสิบปีก่อนชาว
หมด
มันไม่
ไทยภูเขาโดยเฉพาะรีสอร์ท
แล้ว
มันหมดแล้วแล้วมันจะให้ใครกิน
เอามาก่อน